โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ไร่องุ่น Silver Lake แล้ว หลังจากที่เดินทางมาใช้เวลาเดินทางแต่ประมาณ เราออกเดินทางหกโมงก็มาถึงที่นี่ในเวลาเก้าโมงครึ่งก็มีพักกินข้าวระหว่างทางบ้าง ไร่ค่อนข้างกว้างทีเดียว ลองลองดูบรรยากาศรอบๆกว้างมาก แล้วก็ที่นี่เขามีให้นั่งรถรางด้วย เมื่อกี้เห็นเจ้าหน้าที่เขาถามมีรถรางหรือว่าเช่าจักรยานค่ะ เดี๋ยวต่อไปจากเนี้ยเดี๋ยวเราเดินทัวร์ดีกว่า เดี๋ยวเดินชมอาจารย์ให้เวลาถึงรู้สึกว่าสิบโมงครึ่งที่พูดเมื่อกี้ ลองดูดีกว่าว่าในไร่มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ครับเราเข้ามาอยู่ใน Silver Lake แล้วนะครับตอนนี้เราได้เสียค่าจักรยานเข้ามาเรียบร้อยแล้วห้าสิบบาทนะครับตอนนี้อยู่ตรงกังหันลมนะครับ ครับอาจจะย้อนแสงไปนิดนึงก็พอเห็นนั่นแหละว่าเป็นกังหันแล้วก็กำลังรอเพื่อนๆว่าจะเข้ามากันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับก็ตอนนี้เราก็ขอเดินถ่ายรูปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ พักโฆษณาสักครู่ครับ สองสาม สองสาม
浪奔浪流，万里滔滔江水永。
ตอนนี้เรากำลังจะปั่นเข้าไปใน เราจะไปไร่องุ่น ใช่แล้วองุ่นที่มันเป็นเม็ดๆอะ
รอเราจะไปไล่องุ่นกันแล้ว
เราจะไปพบ กันข้างในนะคะ
ตากล้องตามมาด้วย
ไป
ไม่พูดอะไรเลย
ครับแล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ ไร่องุ่นครับเรากำลังจะมาเข้าไปดูว่าข้างในมีองุ่นจริงหรือเปล่า หรือว่าเราจะมาดูอะไรครับ
มันกินได้ปะคะ
มันกินได้หรือเปล่า ถ้าเราเด็ดกินกันแล้วจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูครับ
ว่าถูกปรับแน่เลย
ครับตรงนี้เป็นที่เพาะองุ่นของพันธุ์ลูเฟเรสนะครับ ตรงนี้เนี่ย ยังไม่โตนะครับ แต่เราพาเข้ามาดูเพราะว่าตรงนู้นคนเยอะเลยพามาดูตรงนี้ก่อน ก็คือว่ามีแค่เพื่อนเราเนี่ยครับที่บ้าการถ่ายรูปครับ
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงที่กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย ที่พอให้ดาวอีกดวง
ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็พาชมไร่องุ่นซิลเวอร์เลคกันพอสมควรแล้วนะครับสำหรับสถานที่ต่อไปเนี่ยคิดว่าอาจจะถูกใจท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เราก็ลองติดตามกันดูนะว่าเราจะพาไปที่ไหนกันต่อครับสำหรับการท่องเที่ยวพัทยากับปากโป้ง Advertising ครั้งนี้ครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า
สองสาม
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดี ดี ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย